คลิปนี้จะมาแนะนำโปรแกรม PJ CAR TAX อธิบายโดยใช้เมนูออกใบเสร็จ เริ่มจาก
ลักษณะการใช้งานเป็นแบบ User Friendly ซึ่งเรียบง่ายแต่สวยงาม มีความคล่องตัว ไม่เพียงทำให้กระบวนการเรียนรู้ง่ายขึ้น แต่ยังช่วยให้ผู้ใช้สามารถทำงานให้สำเร็จได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณค่า ตัวอย่างเช่น 1. การเลือกปีที่ต่อ ในเคสปกติ ปีที่ต่อ โปรแกรมจะระบุให้ แต่ถ้าเคสที่เข้าเกณฑ์ต่อภาษีล่วงหน้าได้ ผู้ใช้สามารถเลือกปีที่ต่อได้ 2. โปรแกรมจะเลือกพรบให้เลย ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้ สามารถออกพรบได้ตรงกับประเภทรถ 3. รู้แค่ทะเบียนตัวเลขหรือเบอร์โทรหรือชื่อ อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็สามารถค้นหาข้อมูลได้ 4. โปรแกรมสามารถจัดเก็บเอกสารในรูปแบบไฟล์ ทำให้การสืบค้นทำได้ง่ายขึ้น 5. ระบบการชำระเงินที่ล้ำสมัยของเรา มอบความยืดหยุ่นในระดับที่เหนือชั้น ช่วยให้คุณเลือกการชำระเงินที่เหมาะสม ตามจำนวนเงินที่ลูกค้าจ่าย ไม่ต้องป้อนยอดชำระด้วยตนเอง ทำให้การทำธุรกรรมทางการเงินทำได้รวดเร็วและแม่นยำทุกครั้ง ลดข้อผิดพลาดกับยอดเงินที่ต้องทอนให้กับลูกค้า 6. เมื่อลูกค้าสอบถามค่าใช้จ่าย เพื่อต่อภาษีรถ สามารถคำนวณค่าใช้จ่าย โดยไม่ต้องป้อนข้อมูล ทะเบียนรถ ชื่อ เบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า ป้อนข้อมูลรถบางส่วน หลังจากนั้นกดคำนวณ โปรแกรมจะแสดงค่าใช้จ่ายทั้งหมด 7. รถพรบขนส่ง วันสิ้นภาษี โปรแกรมกำหนดให้เลือกเฉพาะ เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน และธันวาคม โดยให้เลือกวันสิ้นเดือน เพื่อลดความผิดพลาดการคำนวณภาษีรถ กลุ่มรถพรบขนส่ง 8. รายการเพิ่มเติม สามารถเพิ่มได้แบบอิสระ มีความยืดหยุ่นสูง ทำให้เพิ่มรายการอะไรก็ได้ เพิ่มได้หลายรายการ โดยกดเลือกตรง ปุ่มเพิ่ม หลังรายการเพิ่มเติม 9. ถ้าวันสิ้นภาษีตรงกับวันหยุดราชการ โปรแกรมจะคอยเช็คให้อัตโนมัติ จะไม่นำมาคิดเงินเพิ่ม ยกตัวอย่าง ลูกค้ามาใช้บริการวันเสาร์ ซึ่งตรงกับวันสิ้นภาษี โดยวันจันทร์ถัดไปก็เป็นวันหยุดราชการ แต่จะนำไปต่อภาษีในวันอังคาร รถคันนี้จะไม่มีเงินค่าปรับจากการจ่ายภาษีล่าช้า หรือเงินเพิ่ม 10. บิลเงินสด จะแสดงรายละเอียดวันที่จดทะเบียน วันที่สิ้นภาษี CC น้ำหนักรถ น้ำหนักรวม ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญ ที่ใช้ตรวจสอบความถูกต้องในการออกบิล นอกจากนี้ ยังสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลสำหรับตรวจสภาพรถ หรือออกพรบได้ ตัวอย่างเช่น วันที่จดทะเบียน จะบอกอายุรถว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องตรวจสภาพหรือไม่ ถ้าเป็นรถรอย1คิดส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ของภาษี ถ้ารถอยู่ในเกณฑ์ต้องตรวจจะมีค่าตรวจในบิล รถจักรยานยนต์ หรือรถรอย12 ถ้าต่อภาษีปีที่ 6 จะต้องมีค่าตรวจในบิล รถรอย1รอย2รอย3ถ้าต่อภาษีปีที่ 8 จะต้องนำรถมาตรวจสภาพที่ตรอ.วันสิ้นภาษีจะบอก รถขาดเกิน 1 ปีหรือไม่ ถ้าขาดเกิน 1 ปี ในบิลก็จะมีค่าตรวจ ถ้าขาดเกิน 3 ปี ทะเบียนระงับ ต้องนำรถไปจดใหม่ นอกจากนี้ วันสิ้นภาษี ถ้าขาดเกิน 1 วัน จะมีเงินเพิ่มในบิล ถ้าภาษียังไม่สิ้น จะเป็นการต่อล่วงหน้าซึ่งต่อได้ไม่เกิน 3 เดือน ในบิลจะไม่มีเงินเพิ่ม นอกจากนี้วันสิ้นภาษีจะบอกว่ารถคันนี้ จะต้องต่อภาษีกี่ปี น้ำหนักรถ ใช้ดูภาษีรถ กลุ่มที่คิดภาษีตามน้ำหนักรถ รถรอย1 EV รอย2รอย3รอย13 รับจ้าง รถพรบขนส่ง คู่มือเล่มสีแดง ใช้ดูข้อมูลดูความถูกต้องในการคิดภาษี เช่น รถรอย3 น้ำหนักรถตั้งแต่ 1,251 กิโลกรัม ถึง 1,500 กิโลกรัม อัตราภาษี 900 บาท สำหรับน้ำหนักรวม จะบอกค่าพรบกลุ่มรถบรรทุกเช่น รถรอย3 น้ำหนักรวมไม่เกิน 6 ตัน ค่าพรบราคา 1,310 บาท 75 สตางค์ หลังจากที่ได้รู้ถึงความฉลาดของโปรแกรม เราจะมาดูวิธีการใช้งานกัน โดยเริ่มจากเมนูออกใบเสร็จ เริ่มด้วยเลือกตรงเมนูออกใบเสร็จ จะแสดงหน้าจอสำหรับป้อนข้อมูลตามนี้ เราจะมาลองออกใบเสร็จรถจักรยานยนต์ โดยคู่มือรถจะมีสีเขียว เราจะเริ่มด้วยการคีย์ทะเบียนที่เป็นตัวอักษร ตามด้วยทะเบียนตัวเลข และจังหวัดที่รถแจ้งจดทะเบียน โดยดูจากคู่มือรายการจดทะเบียนหรือหน้าสำเนารถ ดูตรงรายการจดทะเบียน เราก็จะมาเลือกประเภทรถ ซึ่งรถคันนี้ถ้าดูจากหน้าสำเนา เป็นรถจักรยานยนต์ หรือรถรอย12 ขนาด 249 ซีซี จดทะเบียนวันที่ 21 กรกฎาคม 2558 การเลือกวันที่จดทะเบียนจะกดเลือกในรูปปฏิทิน หลังจากนั้นเราก็จะมาลองออกใบเสร็จคันนี้ดูนะคะ เริ่มจากใส่ทะเบียนตัวอักษร ตัวเลข จังหวัด ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ประเภทรถ CC วันที่จดทะเบียน และวันสิ้นภาษี รถที่เข้าเกณฑ์ต่อภาษีล่วงหน้าได้ จะเลือกปีที่ต่อได้ ถ้าเป็นกรณีปกติ โปรแกรมจะระบุปีที่ต่อให้เลย หลังจากนั้นเราก็มากดคำนวณ โปรแกรมจะช่วยคำนวณค่าใช้จ่าย ยอดรวมและจะแสดงให้คุณได้เห็นอย่างชัดเจน